สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พาเข้าสวนอีกแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้จะพามาเข้าสวนเก็บผักไปลวกกินกับแจ่วก่อน สิเก็บทางนี้ออกก่อนเนาะ เพราะว่าจะขุดดินเพิ่มจ้ะ นี่ได้ยินบ่เสียงหัก กรอบขนาด เก็บไปกินแน่แล้วเด้อจ้ะ ก็สิเก็บไปให้มันเบิดเนาะ จะได้ถอนต้นทิ้ง ปลูกแนวอื่น เก็บละ มื้อนี้อากาศเย็นเด้อพี่น้อง ทั้งลมทั้งแดด นี่ก็จะถอนต้นทิ้งเนาะ หักออกเลย เอาไว้ไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เก็บบ่หลายดอกจ้ะมื้อนี้เนาะ สิกิน ยามจะกินจะมาเก็บเอา กรอบคัก เอาไปผัดใส่ปลาทูน่าก็แซ่บ คล้ายๆผัดผักคะน้าเลย โอ้ย แดดดีได้บ่กี่มื้อ กลับมาเย็นอีกแล้ว มาข้างโบสถ์เที่ยงพอดีพี่น้อง นี่ อันนี้เราก็สามารถเอาไปกินได้เนาะ เอาไปตุ๋นกินกับไส้กรอก นี่ ได้แล้วพี่น้อง ผัก โอ้ย หนาว ส่ำนี้ล่ะ มาเก็บเอา มื้อละกำเนาะ บ่หลาย เก็บไปหลายก็กินบ่เบิด ยามสิกินจั่งมาเก็บเอา นี่คือดอกจะบานแล้ว เก็บไปก่อนก่อนที่มันจะบาน ผักสดสดจากสวน เสียดายพี่น้องถ้ากินบ่ทันถ้ามันแก่มานี่ นั่น เห็นบ่ว่าสิเก็บน้อยน้อย ลวกไปนี่ เก็บไปต้องไปลวกกินให้มันเบิด เบิดต้นแล้วเนาะ หมด เดี๋ยวสิมาเก็บใบไป ตุนไว้ ไปต้มจนเปื่อยพู้นแหละ ว่ามันตุนดอก แม่นบ่บุ เว้าถูกรึเว้าผิดก็บ่รู้ ไว้ท่ากินกับมันฝรั่งต้มกับไส้กรอก เมนูอาหารฝรั่ง นะจ๊ะ ได้แล้วพี่น้อง มาเก็บผักในสวนไปลวกกินกับแจ่ว คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แล้วจะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ